เมื่อเรารู้ตัวว่ามีสัญญาณ ของการเกิดผมร่วง แล้วมันทำให้เรากลายเป็นคนที่มีศีรษะเถิกและศีรษะล้าน ถึงแม้ว่ามันจะ มีวงขนาดเล็ก ใช่ว่ามันจะหยุดขยายวงใหญ่เองได้ คุณต้องรีบมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆมาใช้ เพื่อรีบแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้ทันท่วงที ยิ่งปล่อยไว้นานวัน มันจะทำให้ใบหน้าของคุณดูแก่เกินวัย และมันจะใช้เวลาในการแก้ปัญหา นานมาก ดังนั้น เราจึงตั้งใจผลิตสินค้าดีๆออกมาเพื่อคุณคุณโดยเฉพาะ ในราคาที่ใครๆก็สามารถ ซื้อจับจองมาเป็นเจ้าของเองได้ All in One Shampoo ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะจาก kenika herb เหมาะมากๆสำหรับคุณ แชมพู All in One เป็นแชมพูในฝันของคนศีรษะล้านโดยเฉพาะ ยิ่งใช้ยิ่งผมขึ้น ดกดำเงางามอย่างเป็นธรรมชาติ ฉะนั้นอย่ารอช้านะคะ สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หก และอีกเบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เราพร้อมที่จะดูแลคุณแล้วค่ะ ทรงผมดี มีชัยไปกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ